สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ Suzuki Swift รุ่น GL ครับ ราคา 567,000 บาท เป็นรุ่นเริ่มต้นครับ ปัจจุบัน Suzuki Motor ประเทศไทยได้มีการมอบส่วนลดให้กับลูกค้าครับ มูลค่ามากถึง 100,000 บาทเลยครับ ส่วนลดนี้ลูกค้าสามารถนำไปหักที่ราคาตัวรถจะทำให้ราคารถเหลือเพียง 467,000 บาทครับ หรือว่าจะนำส่วนลดนี้ไปช่วยในการซับเงินดาวน์สามารถทำเป็นโปรโมชั่นแบบฟรีดาวน์หรือว่าใช้เงินออกรถน้อยที่สุดก็ได้เช่นกันครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งถ้าลูกค้าต้องการที่จะตกแต่งรถสามารถใช้งบ 100,000 บาทตรงนี้ ไปใช้ในการตกแต่งรถบางส่วน แล้วก็นำส่วนที่เหลือนะครับมาช่วยในการซับเงินดาวน์หรือว่าจะนำไปหักราคารถ แล้วก็นำมาคำนวณเปอร์เซ็นต์การวางดาวน์อีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว Swift รุ่น GL ครับว่าตัวรถแบบเดิมๆสเปคปัจจุบันนะครับผมจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้กับเราบ้าง ก่อนหน้านี้ผมได้มีการรีวิวรุ่นท็อปไปแล้วนะครับ Swift GLX ลูกค้าสามารถตามไปชมในช่องของผมได้เลยนะครับการ์ฟิลด์ป้ายแดงครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปชมกันได้เลยครับสำหรับ Swift รุ่น GL ครับ ครับผมสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Suzuki Swift ครับสำหรับ Swift ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,200 ซีซี 4 สูบครับ 83 แรงม้าสำหรับในส่วนของตัวหัวฉีดก็จะเป็นระบบแบบหัวฉีดคู่หรือว่า Dual Jet ครับทำให้ตัวรถมีอัตราบริโภคน้ำมันที่ดีครับ อยู่ที่ประมาณเฉลี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรตามที่เขาได้เคลมเอาไว้ครับสำหรับ Suzuki Swift ก็ถือว่าเป็นรถ Eco Car ครับที่มีการทำตลาดจำหน่ายในประเทศไทยมาอย่างยาวนานครับแล้วก็มีความคุ้มค่าทนทานไม่จุกจิกครับผมทำให้ตัวรถยังสามารถครองใจผู้บริโภคได้อย่างยาวนานนะครับผมสำหรับในส่วนของ Suzuki Swift นะครับปัจจุบันมีส่วนลดอยู่ 100,000 บาทครับนอกจากนี้ลูกค้าที่ซื้อรถปัจจุบันนี้นะครับก็จะได้รับการขยายรับประกันคุณภาพตัวรถครับเมื่อก่อนจะได้รับ การรับประกันคุณภาพตัวรถเพียง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลครับแต่ว่าปัจจุบันมีการขยายครับเปลี่ยนเป็น 7 ปีหรือ 140,000 กิโลครับสำหรับการรับประกันคุณภาพตัวรถ นอกจากนี้ลูกค้ายังได้รับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 7 ปีด้วยนะครับผมก็ทำให้ลูกค้าใช้งานรถได้อย่างอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะครับในส่วนที่ผมเอ่ยถึงไปครับตอนนี้มีส่วนลด 100,000 ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเป็นตัวแพ็กเกจบำรุงรักษา 7 ปีหรือ 140,000 กิโลครับตัวแพ็กเกจนี้คืออะไรใช่ไหมครับแพ็กเกจนี้ก็คือว่าเวลาที่ลูกค้านำรถเข้าสู่บริการในรอบทุกหมื่นโลหรือว่า 6 เดือนลูกค้าจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับโดยแพ็กเกจนี้จะครอบคลุมเป็นระยะเวลา 7 ปีหรือ 140,000 กิโลครับตามคำแนะนำของศูนย์บริการก็คือว่าลูกค้าจะต้องนำรถเข้าสู่บริการเช็คระยะในช่วงหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนนั่นเองนะครับผมตัวแพ็กเกจนี้จะทำให้ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับแต่ว่าแพ็กเกจนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ 15,000 บาทครับลูกค้าสามารถนำส่วนลด 100,000 บาทที่ผมแจ้งไป ไปหักในค่าแพ็กเกจนี้ได้นะครับผมก็แนะนำให้ลูกค้ามีติดไว้ครับเพราะว่ามันคุ้มค่าในระยะยาวนะครับผมมีการคำนวณมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยครับว่า 15,000 บาทแลกกับ การเช็คระยะฟรี 7 ปีหรือ 140,000 กิโลในรอบทุกหมื่นโลหรือว่า 6 เดือน มูลค่าคุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับราคาเพียง 15,000 บาทครับผมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับสำหรับ Swift GL ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนครับผมก็จะไม่เหมือนรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปจะเป็นไฟแบบ LED ส่วนไฟตัดหมอกจะไม่มีครับ แต่ว่าจะมีเป็นไฟ daytime มาให้ครับสำหรับ Swift รุ่น GL ในส่วนของกระจังหน้าของตัวรถก็จะมีลายเส้นที่เป็นโครเมียมครับแล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันครับก็จะมีความสวยงามครับสำหรับ Suzuki Swift ก็ถือว่ามีการออกแบบที่ดูน่ารักนะครับผมแล้วก็สามารถนำไปตกแต่งได้หลากหลายครับไม่ว่าจะตกแต่งเป็นสไตล์น่ารักหรือว่าจะแต่งเป็นแบบสไตล์ออกแนวสปอร์ต ให้มันดูเท่ๆนะครับเป็นรถที่นำไปตกแต่งกันเยอะเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดขายของ Suzuki Swift ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถของ Suzuki Swift รุ่น GL กันต่อเลยครับสำหรับในส่วนของล้อของ Suzuki Swift รุ่น GL ก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบครับขนาดขอบ 15 นิ้ว ในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ที่บริเวณข้างตัวรถครับหูกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็จะเป็นระบบปรับพับแบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับมุมมองแบบไฟฟ้าครับโดยจะมีปุ่มชุดควบคุมอยู่บริเวณแผงข้างประตูด้านในของตัวรถนะครับผมแล้วก็สำหรับในส่วนของด้ามมือจับเปิดประตูจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือว่าตัวกุญแจจะเป็นกุญแจแบบ keyless แล้วก็จะมีระบบแบบ push start นะครับผมก็คือใช้งานโดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจครับ เวลาที่ลูกค้าจะล็อกรถลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยครับผมเพื่อเป็นการล็อกหรือว่า ปลดล็อกรถนะครับเพื่อ เมื่อเราพกกุญแจอยู่กับตัวเราก็สามารถกดใช้งานได้ครับ มันก็จะทำให้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับผม สำหรับในส่วนของการใช้งานกุญแจนะครับผม เพิ่มเติมก็คือว่าถ้าเรากดปลดล็อกครั้งแรกครับมันจะเป็นการปลดล็อกที่ประตูฝั่งคนขับบานเดียวครับแต่ว่าถ้าเรากดรอบ2นะครับผมมันจะเป็นการปลดล็อกประตูรอบคันครับก็จะเป็นประตูแถวที่1ประตูแถวที่2รวมไปถึงประตูฝั่งด้านหลังครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผม อันนี้ผมลองล็อกไปครับถ้าเรากดปลดล็อกครั้งแรกประตู ตรงนี้เปิดได้นะครับสำหรับประตูฝั่งคนขับแต่ว่าประตูส่วนที่เหลือจะเปิดไม่ได้ครับ จนกว่าเราจะกดรอบที่2ที่กุญแจครับ ก็คือจะเป็นการปลดล็อกประตูรอบคันจะทำให้เรา เปิดประตูได้ทุกบานครับรวมไปถึงประตูเก็บสัมภาระด้านท้ายด้วยเช่นกันครับ นี่นะครับผมก็จะเปิดได้ครับ นอกจากนี้นะครับตัวปุ่มสี่เหลี่ยมๆตัวนั้นจะไม่ได้มีแค่ตรงด้ามมือจับเปิดประตูครับแต่ว่าจะมีในส่วนของตรงที่เปิดฝาท้าย เก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับ ก็สามารถล็อกก็ได้หรือว่าจะปลดล็อกก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ในส่วนของประตูด้านท้าย ก็นี่ครับผมจะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมที่ผมพูดถึงนะครับ ปุ่มนี้ อาจจะเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ แต่ว่าเวลาเรากดไปมันก็สามารถล็อกหรือว่าปลดล็อกประตูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ครับ ส่วนปุ่มยาวๆนี้ก็จะใช้ในการกดเพื่อที่จะเปิดประตูฝาท้ายด้านหลังนั่นเองนะครับผม สำหรับในส่วนของไฟท้ายของ Suzuki Swift รุ่น GL ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ สำหรับในส่วนของจุดกลมๆข้างๆไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวนี้จะเป็นตัวฉีดน้ำ มาทำความสะอาดกระจกบริเวณด้านหลังครับ ตัว Swift รุ่น GL จะไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังก็ไม่มีครับ แต่ว่าในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังกับกล้องถอยหลังเดี๋ยวผมจะมีการแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีการติดจอ Android ให้กับลูกค้าด้วยครับ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง ลูกค้าก็จะมีทั้งเสียงเตือนแล้วก็ภาพขึ้นไปที่จอนะครับทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ Swift รุ่น GL กันครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ Swift GL ครับ อันนั้นจะเป็นตัววิทยุเดิมนะครับผมก็คือว่ามีการถอดออกครับ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้กับลูกค้าครับ เพื่อที่จะใช้งานรถได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม ด้านขวานะครับของตัวรถก็บริเวณด้านท้ายก็จะเป็น จุดที่เก็บอุปกรณ์แม่แรงครับ แต่ว่า Suzuki Swift จะไม่ได้รับล้ออะไหล่นะครับ ลูกค้าจะได้รับเป็นชุดปะยางฉุกเฉินครับผม ก็สมัยนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ให้เป็น ชุดล้ออะไหล่แล้วครับ แต่ว่าจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนครับ สำหรับในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ตัวเบาะด้านท้ายสามารถปรับพับได้ในอัตราส่วน 40:60 ครับ ตัวแผ่นกั้นตรงนี้เวลาเราจะเอาออกเราดึงเชือกออกแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดึงเข้าหาตัวนิดนึงครับผม มันก็จะออกครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองพับตัวเบาะลงไปให้ดูนะครับผม <coughs> อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่พับเป็น 60% ครับ เราสามารถเลือกปรับพับได้ตามความเหมาะสมนะครับ ลักษณะการใช้งานของแต่ละบุคคล ในแต่ละสถานการณ์ครับผม เวลาพับไปก็จะมีความกว้างแบบนี้เลยครับผมสำหรับ Swift นะครับผมบางคนบอกว่าตัวเล็กตัวสูงตัวใหญ่จะนั่งได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านที่สูง 180 ก็สามารถนั่งได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาเบาะขึ้นก่อนนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เรากดปลดล็อกที่ตัวกุญแจ 2 ครั้ง มันถึงจะปลดล็อกประตูรอบคันครับผม แล้วก็เอาเบาะขึ้นครับ สำหรับ Swift รุ่น GL มันก็จะเป็นเบาะผ้าครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณเบาะด้านท้ายก่อนนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของประตูด้านท้ายก็จะมีจุดล็อกนิรภัยด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันเด็กเปิดประตูจากด้านในครับ เวลาที่เรากดเปิดไปครับ เด็กจะเปิดประตูจากด้านในไม่ได้ครับ จะเปิดได้เฉพาะประตูด้านนอกก็คือผู้ที่เป็นผู้ปกครองก็สามารถ ช่วย save เด็กๆได้นะครับผม <laughs> โดยวิธีการนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณภายในของ Swift รุ่น GL กันต่อเลยครับ สำหรับในส่วนของแผงข้างประตูของ Swift รุ่น GL ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นผ้าครับ ตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นสีขาวครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชุดแผงปุ่มควบคุมนะครับผมสำหรับตัวกระจกครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกดเพื่อที่จะพับตัวหูกระจกมองข้างครับ ส่วนตัวปุ่มกลมๆตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับมุมมองของกระจกมองข้างครับผมก็สามารถปรับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับผม <coughs> สำหรับในส่วนของถุงลมนิรภัยของ Swift รุ่น GL รุ่นเริ่มต้นก็จะมีมาให้เป็นแบบ 2 คู่หน้าครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับ รุ่นนี้จะสตาร์ทโดยการใช้ปุ่มแบบ Push Start ครับ เวลาเราจะสตาร์ทก็คือเหยียบเบรกครับ แล้วก็ให้เกียร์อยู่ที่เกียร์ P แล้วก็พกกุญแจอยู่กับตัวครับ แล้วเราก็เหยียบเบรกสามารถสตาร์ทรถได้เลยครับผม ก็สตาร์ทง่ายนะครับผม ส่วนตัวปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ถ้าเราไม่ต้องการให้รถดับเวลาที่เราจอดพัก หรือว่าจอดติดไฟแดง เราสามารถกดปิดได้นะครับผมก็สามารถปิดโหมดการทำงานของ ID Link Stop ได้ครับ เนี่ยครับเวลาเรากดไปมันจะขึ้นตัว A ตรงนี้ครับผม A off นะครับ แต่ว่าเราปิดก็ได้หรือว่าจะเปิดก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเราชอบหรือเปล่านั่นเอง บางคนก็จะคิดว่ามันช่วยประหยัดน้ำมัน มันก็ ถ้าจอดพักหนึ่งมันก็จะช่วยได้อยู่ครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจอ Android ครับผมขนาด 9 นิ้วที่ผมจะมีการแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าครับ แต่ว่าจะมีการติดกล้องถอยหลังด้วยครับผม แต่ว่าตัวจอนี้จะยังไม่ได้ติดกล้องถอยหลังนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นของ Swift GL ก็จะมีการตกแต่งเป็นวัสดุแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นสีขาวๆครับ จะคนละแบบกับตัว Swift รุ่นเริ่มรุ่นท็อปครับผม จะคนละแบบกันครับ แต่ว่าแอร์ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแอร์ระบบแบบอัตโนมัติครับผม มีช่อง USB ขอโทษครับ USB แล้วก็ AUX ครับ รวมไปถึงช่องจ่ายไฟก็มีมาให้ครับผม สำหรับในส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับ ตัวปุ่มใหญ่ๆด้านบนจะใช้เป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนเกียร์ครับผม จะมีปุ่มอยู่ตรงบริเวณหัวเกียร์นะครับผม เป็นปุ่ม ใหญ่ๆครับ ตัวนี้เราจะใช้ในการเปลี่ยนเกียร์ครับ ส่วนปุ่มเล็กๆ ปุ่มนี้เวลาเราจะใช้เราสามารถกดเพื่อที่จะเปิดโหมดสปอร์ตครับผม ก็เวลากดก็คือกดได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ จะแนะนำให้ใช้เวลาที่เราต้องการที่จะมีการเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราสามารถกดใช้งานได้ครับเพื่อเร่งความเร็วครับเวลากดไปมันจะขึ้นตัว S ครับผมตรงบริเวณหน้าปัดครับ ก็จะเป็นรูปตัว S สัญลักษณ์นี้นะครับเวลาเรากดอีกรอบนึงมันก็จะหายไปครับ แนะนำว่าใช้เสร็จแล้วก็ปิดครับเพราะว่ามันจะมีความเปลืองน้ำมันกว่าปกติครับผมก็ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการลดความเร็ว ด่วนนะครับก็สามารถใช้งานได้ครับ เกียร์ก็มีทั้ง เกียร์เดินหน้าถอยหลังอะไรตามปกติครับแล้วก็จะมีเกียร์ L ครับสำหรับขึ้นเขาลงเขาได้ครับ สำหรับ Swift นะครับเป็นรถที่สามารถขึ้นเขาลงเขาได้นะครับ ครับ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นตัว Shift Lock ครับตัว Shift Lock ปุ่มนี้ก็สามารถ ดับรถนะครับอย่างตอนนี้ผมดับรถถ้าผมอยากจะให้เกียร์ปลดมาที่เกียร์ว่างเราสามารถกดค้างไว้ครับแล้วลากเกียร์ มาเป็นเกียร์ N เป็นเกียร์ว่างได้ครับเพื่อที่จะใช้เวลาที่เราจอดรถขวางทางจอดรถในห้างอะไรแบบนี้ครับให้เขาเข็นรถเราได้ครับ แล้วก็ตัวเบรกมือก็เอาลงด้วยนะครับผมเวลาจะปลดเป็นเกียร์ N นะครับผม โอเคครับสำหรับในส่วนของเบาะ Swift ก็คือเป็นเบาะผ้าครับ แล้วก็ ในส่วนของการปรับ เอนเบาะอะไรเงี้ยครับก็เป็นระบบอัตโนมือครับผม ส่วนเบาะนูนผมจะไม่ได้แกะให้ดูนะครับ พวงมาลัยของ Swift นะครับสามารถปรับระดับได้ครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูครับ จะมีสลักอยู่ตรงบริเวณคอของตัวพวงมาลัยครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้แล้วก็ดึงเข้าหาตัวหรือว่าดันออกจากตัวได้ครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับผมหรือว่าจะปิดเสียงก็ได้เช่นกันครับแต่ว่าจะไม่สามารถรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้นะครับจะไม่เหมือนรุ่นท็อปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะรีวิวไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ Swift รุ่น GL รุ่นเริ่มต้นครับราคา 567,000 บาท ส่วนลดอีก 100,000 บาท ราคาเหลือเพียง 467,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าที่สนใจ Suzuki Swift สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลด์ผมจะอยู่ที่ Suzuki BNT สำนักงานใหญ่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับปัจจุบันตอนนี้ Swift มีสีที่จำนวนจำกัดแล้วบางสีก็หมดแล้วจากสต็อก Suzuki Motor ประเทศไทยแต่ว่าบางสีก็ยังมีสต็อกอยู่ที่ บริษัท Suzuki BNT ครับถ้าสีที่หมดตอนนี้ก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินครับหมดแล้วจากโรงงาน Suzuki Motor ประเทศไทยครับผม สำหรับ Swift นะครับผมก็จะมีเป็นสีขาวมุกสีบรอนซ์เงินสีเทาสีดำสีแดงสีน้ำเงินครับผมมีด้วยกันทั้งหมด6สีถ้าสีขาวมุกจะมีค่าสี 5,000 บาทครับ ในส่วนของสีบรอนซ์เงินก็ ตอนนี้ที่ Suzuki BNT มีการสั่งมาสต็อกเพื่อที่จะ ไว้รอจัดจำหน่ายอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ อาจจะไม่ทันข่าวสารในเรื่องของส่วนลด Suzuki Swift นะครับผมก็เลยจะมีการสต็อกเอาไว้เพื่อที่จะมีรถเตรียมไว้ส่งมอบให้กับลูกค้าได้ครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับ ที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลหากจะเข้ามาที่โชว์รูมผมรบกวนให้ลูกค้าติดต่อนัดหมายผมล่วงหน้าด้วยนะครับผมผ่านเบอร์โทร 093 936 3930 ครับ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนแอดไลน์ผ่านเบอร์ได้ครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ประมาณนี้ครับขาดตกบกพร่องข้อมูลด้านไหน ลูกค้าสนใจอยากจะคอมเมนต์สอบถามพูดคุยก็สามารถพิมพ์ลงมาในคลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบปัญหาให้นะครับผม หรือว่าถ้าอยากทราบข้อมูลด้านใดแบบด่วนๆก็โทรมาได้เลยครับ ที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ